สวัสดีครับผมชื่อจิตติชโลคงถาวรครับอายุ64ปีนะครับปัจจุบันเป็นพ่อบ้านหนึ่ครับเมื่อประมาณ3-4เดือนที่แล้วเนี่ยมันเกิดมีอาการมึนๆหัวนะครับแล้วก็มีอาการคล้ายๆคลื่นไส้แล้วก็ปวดท้องนะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นตรงคอหอยหน้าอกแล้วก็ลิ้นปี่นะครับเป็นอาการที่ เป็นมาสักประมาณได้เกือบเดือนนะครับก็ไปหายาซึ่งเป็นยาแก้ลดกรดในกระเพาะอาหารมาทานอาการก็ยังคงทรงๆส,สุดๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการทานแค่นิ่มชันสูตรเข้มข้นน้ำรละลายน้ำนะครับผมทานอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับอาการในส่วนที่มันแน่นจุกตรงคอหอยหน้าอกแล้วก็ลิ้นปี่เนี่ย มันก็ทุเลาลงไปเยอะเลยครับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนของการจุกแน่นนั้นระหว่างวันที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็หายไปก็คือแทบจะไม่ในระหว่างวันแทบจะไม่มีเกิดอาการที่ที่มันแน่นหน้าอกแน่นจุกคอหอยลิปปีนั้นนะครับก็คิดว่าจะทานต่อไปนะครับในในสูตรขมิ้นชันสูตรใหม่นี้นะครับเชื่อว่าจะทําให้อา,าอาการต่างๆคงจะต้อง ดีขึ้นแล้วหายได้ในเวลาไม่ช้าครับขอบคุณครับ